ชอบการตัดผมที่ร้านนี้มากคือไม่ถึง 20 นาทีเสร็จนะทุกคนคือนี่เลยนี่คือผมของพี่ซิลนะทุกคนผมของพี่ฟอสที่สำคัญเนี่ย ฮัลโหลทุกคนวันนี้มาพบกับแม่บ้านสายติสท์อีกแล้วนะเราอยู่กันในรถแล้วก็วันนี้เป็นวัน D-Day ที่เราจะพาเด็กๆไปตัดผม พร้อมที่จะตัดผมหรือยังลูก พี่ซิลคะพร้อมจะตัดผมหรือยังลูก
เกาหัวเหมือนกันเลยใช่ไหม
เกาหัวเหมือนกันคนนี้ก็เกาค่ะ คนนี้ก็เกาเหมือนกันค่ะ อุ๊ย ช้างหรือเปล่า มาดูสิ
มันน้ำเย็นๆได้เลย นี่มันน้ำเย็นๆของเล่นเลย ของเล่นใคร
ไม่เป็นไรปล่อยแบบนี้ไว้ลูก
ทุกคนตอนนี้ก็คือเรากลับมาถึงบ้านแล้วเมื่อกี้ในร้านก็คือมีความวุ่นวายแต่ว่ามันเป็นความวุ่นวายที่แบบว่าสนุกมากๆเลยนะทุกคนอันนี้ก็คือป๊าป๊าเป็นยังไงบ้างพาลูกไปตัดผมครั้งแรก
ก็ สนุกดีตื่นเต้นื่
แต่ต นเต้นแล้วก็พี่เขาตัดเร็วมากๆเดี๋ยวเราจะพาไปดูทรงผมของเด็กๆที่ตัดมาแล้วก็จะมารีวิวให้ฟังนะว่าไปตัดมาแล้วเป็นยังไงราคาเท่าไหร่ร้านอยู่ที่ไหนนะเดี๋ยวไปดูเด็กๆก่อนมามีขอดูผมหน่อย
อ่า
ไหนคะดูครับโชว์หน่อยดูโชว์ผมหน่อยด้านข้าง นี่ เอสไม ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่บ้านแล้วนะเราก็จะมารีวิวให้ฟังว่าเราไปเจอร้านนี้ได้ยังไงนะทุกคนเราเจอร้านนี้ผ่านทาง Facebook คือเราอะหาแบบตัดผมเด็กเล็กอะไรเงี้ยร้านนี้ชื่อว่า Little Redfox นะทุกคนคือมีหลายสาขามากๆแต่ว่าเราเลือกที่จะไปตัดที่ Central Eastville นะทุกคนเราก็จะบอกว่าวิธีการจองเนี่ยเหมือนร้านอะไม่รับ walk in นะคือเราก็คุยกับแอดมินทาง Facebook ใช่ไหมแล้วก็บอกสาขาไปว่าเราอยากไปสาขาไหนวันที่เท่าไหร่แต่แอดมินก็จะส่งเบอร์โทรกลับมาแล้วก็โทรไปที่สาขาได้เลยเขาก็จะแนะนำว่าถ้าเป็นเด็กเล็กๆอย่างพี่ซิวพี่ฟอสเนี่ยก็ควรที่จะไปเช้าเลยแบบว่าห้างเปิด 10:30 นที่สำคัญเนี่ยอย่าให้กินเสร็จแล้วไปตัดผมอะเพราะว่าเผื่อออกมาอะไรประมาณนี้นะถ้าเป็นเด็กเล็กก็คือไม่ต้องสวมแมสก็ได้นะทุกคนแล้วก็ราคาตัดผมเนี่ยคนละ500 บาทรวมล้างผมด้วยนะเตรียมชุดไปเผื่อก็ได้เราเตรียมไปเผื่อแต่ว่าเด็กๆไม่ได้ลองไม่ได้แหวะอะไรเงี้ยก็เลยจะไม่ได้เปลี่ยนชุดนะแล้วก็ที่สำคัญถ้าเป็นการตัดผมครั้งแรกเขาก็จะมีเหมือนแบบเป็นความทรงจำว่าเป็น first haircut นะทุกคนเขาก็จะเขียนว่าพี่ซิลพี่ฟอสวันที่เท่าไหร่นะนี่เลยนี่คือผมของพี่ซิลนะทุกคนผมของพี่ฟอสที่สำคัญเนี่ยแม่ๆคนไหนอยากจะตัดผมลูกเป็นครั้งแรกสามารถบอกพี่ช่างได้เลยแล้วก็ขอลองชิปได้เลยนะแต่ว่าคู่เราเนี่ยไม่ได้ตัดนะเพราะว่าลูกเนี่ยแบบไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่นะทุกคนแบบอารมณ์ไม่ค่อยจะแบบเสถียรเท่าไหร่ก็เลยไม่ตัดนะแล้วก็ ชอบการตัดผมที่ร้านนี้มากคือไม่ถึง 20 นาทีเสร็จนะทุกคนคือลืมบอกว่าควรไปตามเวลานัดนะเพราะว่าพี่เขาจะรันคิวไว้ไม่อย่างนั้นเนี่ยคนข้างหลังก็จะช้านะเด็ก1คนคนตัด2คนพอเข้าไปถึงที่ร้านใช่ไหมพี่ที่ร้านก็จะถามว่าจะให้นั่ง airplane หรือว่าจะให้อุ้มนั่งแต่ของเราเด็กๆ2คนเนี่ยยังไม่เคยนั่งอะไรแบบนั้นเราก็เลยเลือกที่จะอุ้มนั่งก่อนเพราะเขายังเด็กมากๆนะทุกคนก็พอนั่งใช่ปะคือทุกอย่างมันเร็วมากพี่ๆเขาก็มาไถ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 อะไรเงี้ยที่สำคัญแม่ๆควรพกทรงผมไปเลยนะเพื่อความรวดเร็วของเราเนี่ยเป็นรองทรงสูงเราเซฟรูปแล้วก็เปิดเลยถ้าสังเกตดีๆของพี่ซิวอะจะมีความบั้งอย่างนี้ฟืบอย่างนี้ใช่ไหมแต่ของพี่ฟอสเนี่ยพี่ฟอสไม่ค่อยให้ชอบให้ใครมาแบบโดนผมเท่าไหร่ก็เลยตัดรีบๆให้มันเสร็จนะทุกคนแล้วก็พอตัดเสร็จใช่ปะเขาก็จะพาไปล้างผมขั้นตอนการล้างผมเนี่ยถ้าน้องไม่ยอมนอนก็จะจับอย่างนี้แบบอุ้มอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็หันข้างแล้วพี่เขาก็จะรีบล้าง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 เร็วมากทุกอย่างดีมากที่สำคัญเนี่ยพอตัดเสร็จปุ๊บที่ช่างเขาก็จะมาถ่ายรูปแชะพร้อมกับให้สติกเกอร์แล้วก็วิตามินซีนะแต่ว่าวิตามินซีเนี่ยอยู่ในท้องของป๊าป๊าไปเรียบร้อยแล้วส่วนสติกเกอร์ก็คือพี่ซิวก็คือฉีกก่อนไปแล้วจ้ะเหมือนพี่เขาจะเก็บไว้เป็น book นะแล้วก็การจ่ายตังก็คือของเราเนี่ยสแกนจ่ายเราเนี่ยน่าจะรับบัตรเครดิตด้วยนะทุกคนของเรานี่ก็คือร้านมันจะอยู่ข้าง B2S จะบอก BTS ข้าง B2S เลยแล้วก็ชอบมากๆแล้วก็ครั้งหน้าคิดว่าจะต้องพาไปตัดอีกแน่นอนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเพจแม่บ้านสายติสท์ด้วยนะที่สำคัญ no spon นะจ๊ะตัดเองเสียเงินเองทั้งนั้นเลยไปแล้วนะบ๊ายบาย